เดี๋ยวจะพาไปสะพานไม้ไผ่นะฮะก็อยู่แถวนี้วนลงไปน่าจะเป็นทาง สะพานไม้ไผ่นั่นแหละเดินน่าจะยาวๆอยู่แล้วก็น่าจะมีแบบสวนกาแฟล้อมรอบนะฮะ นี่ก็ตากกาแฟอ่ะ ดูดิภาพแบบบ้านข้างบนสวยมากเป็นตึกโฮมสเตย์นะฮะแล้วก็บ้านคน ซ้อนกัน นะครับผมมาฟังกัน
อันนี้ wash ตัวนี้จะเป็น wash นะกาแฟทั่วไปที่ชงขายตามร้านกาแฟในหมู่บ้านผาฮีนะคะ
ครับ
ความสูงจะระดับน้ำทะเลประมาณ 1,200 นะคะ อันนี้
อืม
จะเป็นถุงสีดำกับสีขาวจะมีคั่วกลางกับคั่วเข้ม
ครับ
ส่วน ถุงสีเขียวกับสีเหลืองตัวนี้จะเป็น Honey Yellow Process เนี่ยค่ะ
ครับ
ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,500 นะคะ
อืม
จะมีเมือกของกาแฟเคลือบอยู่ด้วยเป็นสีช็อกโกแลตอะค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วน peaberry ตัวนี้ อันนี้ก็ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,500 เหมือนกันในหนึ่งไร่จะเจอแค่ 2-3% ปกติกาแฟทั่วไปในหนึ่งเขาเรียกหนึ่งลูกไหม
อืม
มันจะมี 2 เม็ด เป็นฝาติดอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเม็ดกลมๆ
ครับ
เม็ดเดียว สารอาหารก็จะอยู่ครบค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ตามข้างทางจะมีกาแฟที่สุกอยู่นะคะ สีแดงๆ เอามาให้ชิมได้คนละเม็ด
ได้ครับตามสะพานก็อย่างเงี้ย ก็จะมีร่มแขวนอยู่เนาะน่าจะเป็นแบบ จุดเด่นของที่นี่นะฮะ แล้วก็เนี่ยสะพานไม้ไผ่ เดินก็จะมีเสียงออดแอดออดแอดหน่อยแต่ว่า ไม่หักนะฮะ ข้างๆนี่ก็เป็นต้นกาแฟหมดเลยนะฮะ มีผลกาแฟ ให้เห็นอยู่ เต็มทางเลย ตลอดทางเลยฮะ ไปเดี๋ยวตัดไปข้างบนอีกทีนึงแล้วกัน เจอจุดแวะพักนะฮะเหมือนเป็นจุดถ่ายรูปด้วยแหละ วิวก็จะเห็นหมู่บ้านข้างบน ก็เห็นเขาภูเขานะ อ๋อข้างบนก็เป็นร้านกาแฟนะฮะ น้ำผึ้งมะนาว เยอะ วิวก็เป็นแบบ บ้านนะ ลองน้ำผึ้งมะนาว อื้อหือ สดชื่น สดชื่นจริงผึ้งมะนาว อ้าย สดชื่น ก็ขึ้นมาชมวิว ดูทางเดินฮะสวยๆมีกาแฟมีดอกไม้แล้วก็มีต้น อะไรนะจำไม่ได้นะจำไม่ค่อยได้ล้อมรอบนะ น้ำเต้า ก็ใครมาก็แนะนำให้มาก็ชิลดีเหมือนกัน ที่นี่นะโอเคไปลงไปข้างล่างกัน เฮ้ยเดี๋ยว เขาบอกให้ลองชิมกาแฟได้หนึ่งผล <laughs> ให้โควต้าด้วยนะฮะ ขอลองชิมลูกแดงๆแล้วกัน เนี่ย หวานหวานอ่ะ มีฝาดฝาดนิดๆได้อยู่นะ แต่ก็ยังแข็งๆเนาะมันเป็นอะไรกับ
หอมเลยนะ
อันนี้คือขั้นตอนไหนแล้วครับ
อันนี้ขั้นตอนแรกครับ
ขั้นตอนแรก
อันนี้ขั้นตอนที่สอง
ที่สอง
ครับ อันนี้ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนแรกนี่ผ่านไปแล้ว
คือ เอาเปลือกออกแล้ว
ครับ
ขั้นตอนแรกคือทำไงครับ ตากเฉย
ขั้นตอนแรกนี่มันเป็นลูกเชอรี่ครับ ลูกแบบนั้นครับเก็บมาแล้วก็ต้อง
ๆอ๋อ
ไป เพาะ กาแฟนี่ออก
อ๋อครับ แล้วก็มาตาก
เอามาตาก พอเสร็จแล้วก็เอาต้องไปเทน้ำเทน้ำเสร็จต้องไปเล่นน้ำล้าง
ล้างเมือกออก อ๋อ
ล้างที่หวานๆเหนียวๆนะครับเอาออกมาหมดเลยแล้วก็เอามาตาก
อ๋อครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวนดอกไม้ อ๋อ สวย แต่ว่าเหมือนดอกไม้ยัง บานไม่เต็มที่นะฮะ ตอนนี้ ช่วงนี้ คิดว่าถ้า บานเต็มที่นี่น่าจะสวยมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เขาเรียงไว้สวยเลย ดูดิ ขนาดต้นบอนอย่างเงี้ย นะ ปลูกที่บ้านเราไม่ค่อยสวยนะ ผมมาปลูกไม่ค่อยสวยนะ แต่เขาปลูกสวยมากดูดิ ต้นใหญ่สวยดูแบบสมบูรณ์ สีก็สวยนะฮะ สีดำเมี่ยมเลย ถามพี่เขาแล้วเขาบอกว่าเดือนที่แล้วว่าสวย แต่เพิ่งตัดไป เดือนนี้ตอนนี้ก็เลยยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะไปสวยเต็มที่อีกทีนึงก็เดือน น่าจะเดือนหน้า นี่กาแฟ ไอ้ <laughs> มือสั่นหนาว